I'm proud to be Thai. I am really proud that I'm a white guy. There's not many of us, and I'm very, very happy to be Thai.
พบกับฮิวจ์บัตเลอร์พลเมืองไทยจากสหราชอาณาจักร ซึ่งอาศัยอยู่ในประเทศไทยมาเป็นเวลาถึง สามสิบสาม ปี เขาอยู่ในธุรกิจก่อสร้างมาตลอด ครั้งแรกในกรุงเทพ และตอนนี้เขาอยู่ใน Phuket เขาได้เล่าให้ฟังว่าเหตุใดข่าวจากฝั่งตะวันตก จึงรายงานข่าวเกี่ยวกับประเทศไทยผิดมาโดยตลอด ชาวต่างชาติสามารถเป็นพลเมืองไทยได้อย่างไร และกฎเกณฑ์แบบใดในเมืองไทยที่ทำให้ชาวต่างชาติประหลาดใจมากที่สุด แม็กซ์ เชอร์นอฟ ยูทูบเบอร์ชื่อดัง เขามีผู้ติดตามมากกว่า สามแสน คน แม็กซ์ได้พบปะพูดคุยกับคนมากมาย โดยเฉพาะคนตะวันตกที่อาศัยอยู่ในเอเชีย ในคลิปนี้ แม็กซ์ได้พบปะพูดคุยกับฮิวจ์บัตเลอร์ ชายชาวอังกฤษ ผู้ได้อาศัยอยู่ในเมืองไทยมาเป็นเวลากว่า สามสิบสาม ปี แม็กซ์ได้เริ่มต้นด้วยการถามว่า คุณชอบอะไรเกี่ยวกับประเทศไทย ฮิวจ์ได้ตอบว่า
ไทยแล้วก็ผมชอบอาหารด้วย ผมชอบอากาศ ผมชอบทะเล แต่ว่าเบอร์หนึ่งดีที่สุดคนไทย
Ah, what do you say?
You don't know?
แม็กได้ถามต่อฮิวจ์ว่า คุณคิดว่าสื่อตะวันตกนำเสนอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย และนำเสนอข้อมูลต่อชาวต่างประเทศผิดไปหรือเปล่า ฮิวจ์ได้ตอบว่า ใช่ สื่อบางแห่งเข้าใจผิดมาก พวกเขาส่งนักข่าวที่อยู่ที่นี่แค่ หก เดือนมารายงานข่าว คนพวกนี้เข้าใจวัฒนธรรมไทยหรือไม่ พวกเขาไม่เข้าใจเลย ถ้าไม่เข้าใจวัฒนธรรม และไม่รู้ว่าสิ่งต่างๆทำงานยังไง จะไปรายงานข่าวการชุมนุมได้ยังไง พวกเขาจะบอกแค่ว่า โอ้ พวกเขาไม่ชอบรัฐบาล แต่นั่นมันเกิดขึ้นทุก สามถึงสี่ ปี พวกเขาไม่ชอบรัฐบาล เดี๋ยวนี้อังกฤษเกิดอะไรขึ้น ไม่ชอบรัฐบาลเหมือนกัน หลายประเทศมีปัญหากับรัฐบาลของตัวเองทั้งนั้น ตัวผมเอง ผมไม่สามารถไปฝรั่งเศส แล้วไปวิจารณ์วัฒนธรรมฝรั่งเศสได้ เพราะผมไม่รู้จักฝรั่งเศสเลยสักนิด แล้วทำไมฝรั่งพวกนี้ถึงได้เอาคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับคนไทยเลย มาวิจารณ์สิ่งที่พวกเขาไม่เคยรู้มาก่อนได้ เมื่อคุณรู้จักคนไทย รู้จักจริงๆ คุณจะทำงานและอยู่กับพวกเขาได้ แต่ถ้าไม่รู้จัก คุณจะมีมุมมองที่ผิดเกี่ยวกับพวกเขา ฮิวจ์ได้เล่าต่อว่า ที่กรุงเทพมีตึกสวยๆเยอะมาก คุณคิดว่าตึกเหล่านั้นต่างชาติสร้างหมดหรือ ไม่ใช่ คนไทยสร้าง คนไทยออกแบบ ทุกอย่างคนไทยออกแบบ มีคนไทยที่ฉลาดมากที่นี่ คุณแค่ต้องไปเจอพวกเขา มีคนต่างชาติที่มาโทษคนไทย แต่พวกเขาไม่ควรทำแบบนั้น พวกเขาควรจะเอาความรู้ของพวกเขามาช่วย มาสนับสนุน แต่พวกเขาไม่ทำ แม็กซ์ได้ถามถึงความเข้าใจผิดที่ใหญ่ที่สุดของชาวต่างชาติเกี่ยวกับคนไทยคืออะไร ฮิวจ์ได้ตอบว่า พวกเขาคิดว่าคนไทยขี้เกียจ การศึกษาต่ำ ไม่มีประสบการณ์ ซึ่งมันไม่จริง ไม่ว่าจะไปที่ไหนในโลกก็จะมีคนระดับหนึ่งที่ แม้กระทั่งเป็นคนผิวขาวกับคนผิวขาวด้วยกัน ก็ไม่อยากทำความรู้จัก ผมเองก็ไม่อยากรู้จักคนพวกนั้น เป็นแบบนั้น นั่นคือชีวิต ทุกที่ก็เป็นแบบนี้กันทั้งนั้น คุณไม่สามารถบอกได้ว่านั่นเป็นลักษณะร่วมของคนไทย เมื่อ สามสิบ ปีก่อนการศึกษาของชาวตะวันตกเหนือกว่าคนไทยมาก เพราะเราเป็นประเทศที่ทันสมัย แต่ตอนนี้กรุงเทพทันสมัยกว่าเมืองในยุโรปเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นคุณไม่สามารถพูดแบบนั้นได้อีกแล้ว พวกเขาทำสิ่งที่เราคงไม่เคยคิดถึงด้วยซ้ำ คุณคิดว่าการสร้างรถไฟฟ้าผ่านลอนดอนจะเป็นไปได้หรือไม่ ไม่มีทาง แต่ที่นี่มีทั้งรถไฟใต้ดินและรถไฟฟ้า และพวกเขารู้จักการใช้ประโยชน์จากอสังหาริมทรัพย์ จากห้างสรรพสินค้า พวกเขารู้วิธีเชื่อมต่อจากสถานีตรงไปห้างสรรพสินค้า ตรงไปคอนโดมิเนียม พวกเขารู้วิธีสร้างมูลค่าเพิ่มจากสิ่งที่มีอยู่ ใช้การส่งเสริมซึ่งกันและกัน พวกเขาฉลาดมาก
แม็กซ์ได้ถามฮิวจ์ว่า คุณมีสัญชาติไทยใช่หรือไม่ ฮิวจ์ได้ตอบว่าใช่ผมเป็นพลเมืองไทยมีหนังสือเดินทางไทย แต่ผมไม่แน่ใจว่าผมมีสิทธิ์เลือกตั้งหรือไม่ เพราะผมยังมีหนังสือเดินทางอังกฤษด้วย ผมคิดว่าคุณจะได้หมายเลขพิเศษ หมายเลขบัตรประชาชนของผมแตกต่างจากของไทยนิดหนึ่ง เช่นเลขคนไทยเริ่มต้นด้วยเลขหนึ่งของผมอาจจะเริ่มด้วยเลข ห้า ซึ่งแสดงว่าอ่าเขาเป็นคนไทย แต่ไม่ใช่คนไทยแท้ นั่นก็เหมือนในอเมริกา อาร์โนลด์ ชวาเซเนเกอร์แต่ผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนีย แต่เขาไม่สามารถเป็นประธานาธิบดีได้ เพราะเขาไม่ได้เกิดในสหรัฐอเมริกา แต่เขาเป็นพลเมืองอเมริกัน กฎก็คล้ายๆกัน ฮิวจ์ได้อธิบายถึงขั้นตอนนี้ว่า สมัยก่อนต้องอยู่ที่นี่อย่างน้อย ห้า ปี เหมือนกับอังกฤษต้องอยู่ ห้า ปี แต่งงาน เมื่อแต่งงานครบ ห้า ปีและจ่ายภาษีครบ ห้า ปีก็สามารถสมัครขอใบอนุญาตอยู่อาศัยถาวรได้ ผมสมัครขอใบอนุญาตถาวรใช้เวลาประมาณ สาม ปี จากนั้นต้องรอสักพักแล้วก็สมัครขอสัญชาติ ใช้เวลาอีก สามถึงสี่ ปี แล้วก็เข้าคิว บางปีคนเยอรมันเยอะจะได้หนังสือเดินทาง ปีหน้าอาจจะเป็นคนจีน ปีต่อไปอาจจะมีคนอังกฤษแค่ หนึ่งถึงสอง คน ทุกปีจะมีโควต้าสำหรับแต่ละสัญชาติ กระบวนการทั้งหมดใช้เวลาหลายปีมาก ผมไม่เคยจ่ายเงินใต้โต๊ะเลยแม้แต่บาทเดียว อยากจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันตรงไปตรงมา แม็กซ์ได้ถามต่อไปว่าทำไมคุณถึงอยากเป็นพลเมืองไทยนัก ฮิวจ์ตอบว่าเป็นเพราะผมรักประเทศนี้รักคนไทย แม็กซ์ได้ถามอีกว่า เมื่อได้หนังสือเดินทางไทยความรู้สึกเป็นยังไง ฮิวจ์ตอบว่า มีความสุขมาก ภูมิใจมากที่เป็นคนไทย ผมภูมิใจมากที่เป็นคนผิวขาว แต่เป็นคนไทย คนแบบเรามีไม่เยอะ และผมมีความสุขมากที่ได้เป็นคนไทย มีความสุขมากที่เป็นวิศวกรคนไทย
ภาษาไทยของผมพอใช้ในการสื่อสารในสายงานได้ ตอนนี้คนไทยพูดอังกฤษกันมากขึ้น พวกเขาไม่อยากพูดไทยกับคุณ อยากพูดอังกฤษ แม้กระทั่งที่บ้าน ผมก็พูดแต่อังกฤษ ลูกสาวผมพูดได้ทั้งไทยและอังกฤษ แต่เธอจะพูดอังกฤษกับผมเท่านั้น คงจะพูดอังกฤษกับแม่ด้วย ตอนนี้คนพูดอังกฤษเยอะขึ้นมาก มันจึงเป็นการยากสำหรับผมที่จะสนทนาเป็นภาษาไทยเพื่อพัฒนาภาษา แต่ภาษาไทยได้เทคนิคในงานก่อสร้างของผมใช้ได้ แม็กซ์ได้ถามถึง คนไทยตอบสนองยังไงเมื่อคุณพูดไทยกับพวกเขา ฮิวจ์ตอบว่า ตกใจ โดยเฉพาะเพราะภาษาไทยของผมค่อนข้างดี พวกเขาจะพูดว่าคุณพูดเก่งมาก และผมจะบอกว่าผมเป็นคนไทย พวกเขาจะทำหน้าตกใจ และผมจะแสดงบัตรประชาชน พวกเขาจะพูดว่า โอ้ ผมคิดว่าพวกเขาภูมิใจ หรืออย่างน้อยก็มีความสุขที่ผมเปลี่ยนตัวเอง อยากเป็นหนึ่งในพวกเขา ผมคิดว่านั่นสำคัญ ผมไม่อยากเป็นแค่ฝรั่งที่นี่ เพราะนั่นคือสิ่งที่พวกเขาเรียกคนอย่างพวกเราว่าฝรั่ง
ฮิวช์ยังได้เล่าเรื่องขมขื่นของตัวเองที่ต้องไปเข้าคุกในเมืองไทย โดยเขาได้เล่าเรื่องของตัวเองว่า ผมเคยถูกจับเพราะไม่มีใบอนุญาตทำงาน ในสัปดาห์แรกที่ผมมาที่นี่ ในเมืองไทยผมเริ่มเปลี่ยนแปลงหลายอย่างให้ดีขึ้นในไซต์งาน แต่คนหลายคนที่นี่พวกเขาไม่ชอบ พวกเขาแจ้งความจับผม หลังจากนั้นตรวจคนเข้าเมืองได้เข้ามา ผมถูกขังคืนหนึ่งในคุก จนกระทั่งบริษัทรู้ตัวแล้วมาประกันตัว คืนนั้นมันแย่มาก ผมถูกขังในกรุงเทพต้องนอนบนพื้นคอนกรีต มีห้องน้ำหนึ่งห้องอยู่มุมหนึ่ง มีมุมน้ำดื่มเล็กๆ อยู่อีกด้าน ข้างในมีคนประมาณ ร้อย คนในนั้น เชื่อผมเถอะ คุณไม่อยากติดคุกไทยหรอก ฮิวช์เล่าต่อว่าตั้งแต่นั้นมา เมื่อผมเริ่มธุรกิจของตัวเอง ผมทำให้แน่ใจว่าทุกคนที่ทำงานกับผม ไม่ว่าจะเป็นชาวพม่าแอฟริกาใต้ อังกฤษ ใครก็ตามจะมีใบอนุญาตทำงาน วีซ่า ทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมาย รวมถึงภรรยาและลูกๆของพวกเขาด้วย
แม็กซ์ได้ถามว่ามีคำแนะนำอะไรสำหรับชาวต่างชาติที่อยากย้ายมาอยู่ไทย ฮิวจ์ได้ตอบว่าให้มีปฏิสัมพันธ์กับคนไทย เรียนรู้วัฒนธรรมของพวกเขา ไปวัด เข้าใจว่าทำไมพวกเขาไปวัด การไปวัดมีความหมายอะไร ทำไมพวกเขาทำบุญกัน ฮิวจ์เล่าว่าผมเคยแต่งงานสองครั้ง เคยมีอยู่ครั้งที่ภรรยาคนแรกของผม เธอบอกผมว่าเธอจะไปวัด ผมบอกทันทีเลยว่าไม่ไป คุณไปเอง มาถึงตอนนี้ถ้าภรรยาของผมบอกว่าเราจะไปวัด ผมจะไปวัดเพื่อเธอ จริงๆ แล้วผมก็ได้อะไรจากการไปวัดเหมือนกัน ผมเริ่มเรียนรู้ประโยชน์ของการไปวัดเช่นเดียวกับคนไทย ฮิวจ์เล่าต่อไปว่ามีฝรั่งบางคนคิดว่าพวกเขาสามารถมาที่นี่แล้วทำอะไรก็ได้ตามใจ แล้วต่อมาพวกเขาจะเจอปัญหา เพราะฉะนั้นคุณต้องรู้วิธีทำ ผู้คนจากตะวันตกมักจะไม่เข้าใจกฎเกณฑ์ของคนไทย พวกเขาแค่เข้ามา มันมีกฎเกณฑ์มากมายที่นี่ มีกฎในธุรกิจ มีกฎในความสัมพันธ์ มีกฎหลายอย่าง แม้แต่สำหรับฝรั่งอย่างพวกเรา เราชอบยกเท้าขึ้นเวลาพักผ่อน ในบ้านไทยทำไม่ได้
ฮิวส์ได้บอกถึงสิ่งที่ห้ามทำในไทย หนึ่ง. ยกเท้าขึ้น มันหยาบคาย สอง. ใส่รองเท้าเข้าบ้าน ในอังกฤษคนเพียงแค่เช็ดเท้าแล้วเดินเข้าไป แต่ที่นี่ในเมืองไทยไม่ได้ สาม. ตะโกนใส่คน ซึ่งตัวเขาเองทำได้ยาก ฮิวส์ได้เล่าต่อว่าคนไทยเป็นคนที่ให้เกียรติคนมาก พวกเขาไปวัด เชื่อในกรรม หลายคนเป็นคนดีมาก
นอกจากนี้แม็กซ์ได้ถามฮิวจ์ถึงการค้นพบที่ใหญ่ที่สุดเกี่ยวกับคนไทยคืออะไร ฮิวจ์ได้ตอบว่า พวกเขาทำได้ดีมากในด้านการศึกษา หลายคนไปเรียนต่อต่างประเทศ แล้วกลับมาด้วยมุมมองที่แตกต่าง และนั่นช่วยได้มาก ถ้ามีคนไปเรียน สี่ถึงห้า ปีในอังกฤษ แล้วกลับมา พวกเขาจะมองประเทศของตัวเองในแง่มุมที่แตกต่าง พวกเขาอยากปรับปรุง อยากให้ประเทศของพวกเขาดีขึ้น เพราะพวกเขาเห็นประโยชน์และข้อด้อยของประเทศอื่น พอพวกเขากลับมาประเทศนี้แล้วคิดว่า ว้าว เราสามารถปรับปรุงได้ เราสามารถทำให้ดีขึ้นได้ ผมเชื่อจริง ๆ ว่าที่นี่ควรจะเป็นศูนย์กลางของเอเชีย แต่มันยังไม่ใช่ กรุงเทพในระดับหนึ่งเป็นศูนย์กลางของเอเชียสำหรับการเดินทางและหลายสิ่งอย่าง เช่น สุขภาพ ความเป็นอยู่ที่ดี ความบันเทิง สิงคโปร์เป็นศูนย์กลางทางการเงิน แต่ชีวิตกลางคืนค่อนข้างเงียบเหงา และจากสิงคโปร์ไปกรุงเทพใช้เวลาแค่ สอง ชั่วโมงครึ่ง ผมคิดว่าเป็นไปได้ที่กรุงเทพจะกลายเป็นศูนย์กลางทางการเงินในอนาคต ขึ้นอยู่กับกฎระเบียบธนาคารและระบบภาษี มันกำลังไปในทิศทางที่ถูก คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงในข้ามคืนได้ และประเทศไทยทำทุกอย่างอย่างช้าๆ ไม่เคยเปลี่ยน ผมอยู่ที่นี่มานาน และคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างค่อยเป็นค่อยไป แต่มันดีขึ้นเรื่อยๆ แม็กซ์ได้ถามว่าหลังจาก สามสิบสาม ปีในไทย มุมมองของคุณเปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง ฮิวจ์ได้ตอบว่า สิ่งหนึ่งที่คุณเรียนรู้เกี่ยวกับประเทศนี้คือ จะมีการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลง ดังนั้นคุณต้องปรับตัวให้ได้ พวกเขาคิดว่าพวกเขามี สี่สิบ ปีที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาคิดว่านั่นเป็นเรื่องปกติ พวกเขาไม่เคยเห็น ไม่ได้ชื่นชมสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น อาจจะมีบางอย่างที่น่ากวนใจบ้าง เช่น กฎระเบียบในภาคธนาคารเคยแย่มาก แต่ตอนนี้พวกเขาแก้ไขกฎระเบียบเหล่านั้นหมดแล้ว จริง ๆ มีคนฉลาดอยู่ที่นี่ และมันดีขึ้นเรื่อยๆ
ต่อมาแม็กซ์ได้ถามว่าคุณคิดอย่างไรกับอนาคตของ Phuket บางคนบอกว่า Phuket จบแล้วมีการก่อสร้างมากเกินไป ฮิวส์ได้ตอบว่าผมไม่แน่ใจว่าการท่องเที่ยวจะไปทางไหน แต่ผมเห็นช่องทางเล็กๆ ในตลาด ผมเห็นสไตล์ป่าตองใหม่ๆ ปีที่แล้วผมเห็นชาวยุโรปหนุ่มๆมาที่นี่เยอะ มาปาร์ตี้และทำงานใน Phuket ผมเห็นแนวโน้มนั้นมากขึ้น ผมมีส่วนเกี่ยวข้องในการสร้างไนท์คลับสองสามแห่งอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าผมลำเอียง แต่นั่นคือสิ่งที่ผมสังเกตเห็น ผมรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ผมรู้ว่ามีเรื่องอื่น ๆ เกิดขึ้น ผมรู้ว่ามีบีชคลับใหม่ ๆ เกิดขึ้น ผมคิดว่าบรรยากาศแบบนั้นกำลังจะมา โรงเรียนต่างๆกำลังขยายใหญ่ขึ้น นั่นหมายความว่าพวกเขาคาดการณ์ว่าจะมีคนมาอยู่ที่นี่ เพื่อเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ digital nomad ผมไม่เข้าใจธุรกิจนั้น แต่มี digital nomad จำนวนมากที่อยากมาอยู่ที่นี่ มากกว่าบาหลี มากกว่าโกอา หรือมากกว่าที่อื่น พวกเขาอยากอยู่ที่นี่ อาจจะเพราะชุมชน อาจจะเพราะพื้นที่นี้ผมไม่รู้ แล้วคุณต้องคิดถึงการก่อสร้างทางเหนือของ Phuket ที่กำลังจะเริ่มขึ้น โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์กำลังสร้าง พวกเขาไม่สร้างโรงพยาบาล สี่ร้อยสามสิบ เตียงเปล่าๆหรอก และไม่ใช่แค่โรงพยาบาล พวกเขาจะเอาพยาบาลไปไว้ที่ไหน ตอนนี้คุณมีเตียง สี่ร้อยสามสิบ เตียง แล้วต้องมีหมอ แล้วก็ คุณต้องการร้านอาหาร แล้วต้องการเซเว่น ทุกอย่างนั้นต้องไปอยู่ทางเหนือ แล้วมีสนามบินใหม่ที่ได้รับอนุมัติแล้ว จะใช้เวลาหลายปีกว่าจะเริ่ม จะอยู่ที่พังงา พังงาเริ่มมีชีวิตชีวาแล้ว ราคาที่ดินเพิ่มขึ้นจาก หนึ่ง ล้านต่อไร่ เป็น สาม ล้านต่อไร่ เป็น หก ล้านต่อไร่ในบางพื้นที่ พังงากำลังจะปัง ผมคิดว่า Phuket ยังมีโอกาสเยอะมาก
ต่อมาแม็กซ์ได้ถามว่า หลักการในการใช้ชีวิตหลักของคุณคืออะไร สิ่งที่สำคัญมากสำหรับคุณ อาจจะเป็นสิ่งที่คุณส่งต่อให้ลูกสาว ฮิวจ์ได้ตอบว่า ผมก็แค่พยายามเป็นคนซื่อตรง ตรงไปตรงมา ผมพยายามที่จะซื่อตรง ผมคิดว่านั่นสำคัญ แค่ซื่อตรง จริงใจ ผมซื่อสัตย์มาตลอดหรือเปล่า คงไม่ใช่ ทุกคนซื่อสัตย์มาตลอดหรือเปล่า คงไม่ใช่ แต่เมื่อคุณแก่ขึ้น คุณจะรู้ว่าค่านิยมหลักคือความซื่อสัตย์ ความซื่อตรง การให้เกียรติ ฮิวจ์กล่าวย้ำว่าการให้เกียรติไม่ใช่สิ่งที่ให้กันได้ การให้เกียรติคือสิ่งที่ต้องสร้างมันขึ้นมา เมื่อคุณแก่ตัวขึ้น คุณจะรู้ว่าเพื่อนของคุณจาก สิบห้า คน เหลือ สิบ คน หรือว่าเหลือ สอง คน ถ้าคุณโชคดี มีเพื่อน ห้า คน คุณก็เป็นคนโชคดีแล้ว ทุกวันนี้ผมไม่สนใจอะไรมากนัก ผมอยู่กับภรรยาคนเดียวก็มีความสุขแล้ว ผมมีความสุขแล้ว ผมโชคดี มีเพื่อนดีๆ ผมโทรไปพรุ่งนี้ พวกเขาจะโอนเงินให้ผมถ้าผมมีปัญหา ผมโชคดีมาก มีเพื่อนอื่นๆ ที่ถ้าเขามีเงิน พวกเขาจะให้เงินผม ผมตัดสินคนจากเงินหรือเปล่า ไม่ แต่ถ้าใครต้องการความช่วยเหลือ ผมช่วย ผมทำแบบนั้นมาตลอด เป็นคนช่วยเหลือคนอื่นมาตลอด แม็กซ์ได้ถามว่าความหมายของชีวิตสำหรับคุณคืออะไร ฮิวจ์กล่าวว่า ถ้าผมเลือกได้ ผมอยากอยู่ในชนบท บนเนินเขา มีบ้านหลังเล็กๆ สองห้องนอน มองออกไปมีแปลงผักเล็กๆ ของตัวเอง ปลูกของกิน แล้วก็แค่พักผ่อน นั่นจะเป็นช่วง สิบถึงสิบห้า ปีสุดท้ายที่สมบูรณ์แบบ แม็กซ์ได้ถามว่า ที่นี่หรือที่อังกฤษ ฮิวจ์กล่าวว่า ผมคิดว่าจะทำในอังกฤษไม่ได้ แต่ถ้าจะทำคุณต้องไปที่ห่างไกลมากๆ ที่นี่ผมทำได้ ผมซื้อที่ดินแล้ว มีที่จะทำ ดูว่าจะสำเร็จไหม แต่นั่นคือสิ่งที่ผมอยากทำ แค่ชิลๆ อยู่ที่ที่ผมชิลได้ แค่พักผ่อน พักผ่อนจริงๆ สบาย นั่นคือสิ่งที่ผมอยากทำ
ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่เข้ามาดูและติดตามเรื่องราวนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ